กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยศูนย์กลางการปกครองเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวที่ดึงดูดผู้คนมากมายหลายตาและกิจกรรมอันหลากหลายเข้าสู่มหานครแห่งนี้อย่างไม่ขาดสายเช่นเดียวกับมหานครใหญ่อื่นๆของโลกเมื่อมีผู้คนจำนวนมากและความหลากหลายของกิจกรรมมาแออัดอยู่ในพื้นที่จำกัด จึงส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาซึ่งนุ้นจะเป็นปัจจัยบั่นทอนคุณภาพชีวิตของประชากรในมหานครแล้วปัญหาหล่งนี้จะแก้ไขได้อย่างไรมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชมหาวิทยาลัยของกรุงเทพมหานคร ราหนักดีว่าการแก้ปัญหาของเมืองต้องอาศัยผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์ <earthquake> เข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้งรุงเทพมหานครจึงมีแนวคิดที่จะสร้างสถาบันการศึกษาที่มุ่งเน้นด้านการบริหารจัดการเมืองเพื่อเป็นแหล่งถ่ายทอดองค์ filter, ความรู้ประสบการณ์บ่มเพาะคนผู้มีความรู้ความสามารถตอบสนองความต้องการของเมืองได้อย่างแท้จริง จากจุดเริ่มต้นแนวคิดในปี2,540ได้มีการพัฒนาต่อยอดมาอย่างต่อเนื่องนำมาสู่การจัดตั้งมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานครเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวรโรกาสงานฉลองสิริราชสมบัติครบ60ปีตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานครพุทธศักราช2,553และได้รับพระมหาการุณาธิคุณจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามว่ามหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเมื่อวันที่3มิถุนายน2554โดยตั้งอยู่ที่บริเวณถนนสามเสนเขตดุสิตกรุงเทพมหานครประกอบด้วยส่วนงานต่างๆคือสำนักงานสภามหาวิทยาลัยสำนักงานอธิการบดีคณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาล คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุนและสถาบันพัฒนามืองมหาวิทยาลัยนวมินดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์มหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนามหานครและคุณภาพชีวิตคนเมืองโดยมียุทธศาสตร์สำคัญ5ประการคือการผลิตบัณฑิตที่มีความรู้และมีคุณธรรมการสร้างความเข้มแข็งด้านการวิจัย การบริการวิชาการแก่สังคมและชุมชนการทำนุบบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ความเป็นไทยและการพัฒนาระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพด้วยภารกิจสำคัญของมหาวิทยาลัยนวมินคือการสร้างคนเพื่อไปสร้างมือ ในการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยแห่งนี้จึงแตกต่างจากมหาวิทยาลัยทั่วไปเพราะที่นี่ไม่ได้มุ่งเน้นไปเฉพาะที่เนื้อหาวิชาการแต่มองไปถึงการตอบโจทย์ความต้องการต่างๆของเมืองได้อย่างแท้จริงรวมทั้งส่งเสริมให้ผู้ศึกษาได้รับประสบการณ์ผ่านการถ่ายทอดจากคนาจารย์ผู้เชี่ยวชาญและจากการสัมผัสงานจริงในห้องปฏิบัติการที่ใหญ่ที่สุดนั่นคือองค์กรบริหารกรุงเทพมหานคร ตล,ลอดจนสนับสนุนการวิจัยเพื่อผลิตองค์ความรู้เป็นคลังสมองให้กับมือทั้งหมดก็เพื่อสร้างบัณฑิตและบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาได้จริงรวมถึงมีคุณธรรมและจิตสำนึกเพื่อส่วนรวมซึ่งจะเป็นกํำลังสำคัญในการสร้างสรรและพัฒนามืองที่ดีในอนาคตต่อไป ปัจจุบันมหาวิทยาลัยนวมินทร์พร้อมเปิดการเรียนการสอนในรูปแบบมหาวิทยาลัยอย่างเต็มรูปแบบในคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลและคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุ่พร้อมทั้งจัดตั้งสถาบันพัฒนาเมืองและวิทยาลัยชุมชนแห่งกรุงเทพมหานครเพื่อขยายขอบเขตการศึกษาให้ครอบคลุมตอบโจทย์ความต้องการของเมืองในทุกมิติอย่างแท้จริง ให้ส่วนของคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลและคณะพยาบาลศาสตร์เพื้อการุ่นนั้นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สําคัญของมหาวิทยาลัยนวมินทร์เพราะเป็นคณะที่มีการสั่งสมพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้ตอ่อเนื่องมายาวนานโดยคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมีจุดกำเนิดตั้งแต่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยทรงสละทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อที่ดินและจัดสร้างเป็นโรงพยาบาลขึ้นพระราชทานนามว่าวชิระพยาบาลเมื่อวันที่สองมกราคมพุทธศักราช2455จนกระทั่งปีพุทธศักราช2541วชิระพยาบาลได้รวมเข้ากับวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครโดยใช้ชื่อว่าวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานคร และวชิระพยาบาลก่อนจะเปลี่ยนฐานะมาเป็นคณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชในปัจจุบันเช่นเดียวกับคณะพยาบาลศาสตร์กื้อการุณมที่เป็นแหล่งผลิตพยาบาลดูแลประชาชนมาตั้งแต่ครั้งอดีตโดยมีจุดกำเนิดจากการรวมโรงเรียนพยาบาลพะดุงคันและอนามัยวชิระพยาบาลและโรงเรียนพยาบาลโรงพยาบาลกลางเข้าด้วยกัน เมื่อปี2519โดยได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าวิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุนก่อนจะได้รับการยกฐานะเป็นคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุนมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชในปัจจุบันจากความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมและพัฒนาผ่านการเวลาอันยาวนาน ทำให้คณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาลและคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณเป็นแหล่งผลิตบุคลากรด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่มีคุณภาพเพื่อดูแลชาวกรุงเทพและประชาชนโดยมหาวิทยาลัยนวมินมุ่งถ่ายทอดวิชาความรู้ทั้งศาสตร์การแพทย์ทั่วไปแพทย์เฉพาะทางและเน้นตอบโจทย์สุขภาพคนเมืองนอกจากปัญหาด้านการแพทย์และสาธารณสุขแล้ว มหาวิทยาลัยนวมินทร์ยังมุ่งแก้ปัญหาเมืองในทุกมิติโดยการใช้สถาบันพัฒนาเมืองเพื่อขยายหลักสูตรการเรียนการสอนให้ครอบคลุมเช่นวิศวกรรมศาสตร์เมืองการบริหารจัดการเมืองและการประยุกต์วิทยาศาสตร์เพื่อการพัฒนาเมืองโดยผู้ศึกษาสามารถเลือกหลักสูตรที่เหมาะสมกับตนเองได้ทั้งหลักสูตรฝึฝกอบรมระยะสั้นหลักสูตรประกาศนียบัตรเฉพาะทาง และหลักสูตรปริญญาบัตรเฉพาะสาขาพร้อมกันนี้มหาวิทยาลัยนวมินยังรวมวิทยาลัยชุมชนในสังกัดกรุงเทพมหานครเข้ามาสังกัดในมหาวิทยาลัยเพื่ออบรมวิชาชีพต่างๆตอบสนองความต้องการของเมืองและชุมชนอย่างแท้จริง ว่ามหาวิทยาลัยนวมิชจะเพิ่งเปิดดาเนินการเมื่อปลายปี2553แต่ก็มีความพร้อมในการดําเนินง,งานอย่างสูงสุดทั้งจากบุคลากรและคณาจารย์ผู้มีความรู้ความสามารถและมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอย่างท่องแท้ที่พร้อมจะถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ให้กับผู้ศึกษาอย่างเต็มที่ตลอดจนมีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ทั้งจากหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานครและหน่วยงานอื่นๆทั้งภาครัฐและเอกชนในประเทศและต่างประเทศที่พร้อมจะสนับสนุนความร่วมมือทั้งด้านวิชาการการวิจัยการถ่ายทอดองค์ความรู้รวมถึงเป็นสถานที่ให้ผู้ศึกษาได้สัมผัสประสบการณ์จริงเพราะมหาวิทยาลัยนวมิน ไม่ใช่เพียงสถานศึกษาแต่เราเป็นศูนย์กลางในการสร้างคนคนผู้มีความรู้ทั้งทางทฤษฎีและการปฏิบัติคนที่มีความเข้าใจถึงปัญหาและความต้องการของเมืองอย่าง่องแทาาแแ้ปัญหหาาาาาาาเเมมมมือองงได้้้ย่่แแแคคคนนททีีววสรรรถใกกิะะ์ลจริงและเป็นคนที่ตั้งมั่นในคุณธรรมมิจิตสาธารณะ นี่จึงถือเป็นภารกิจสำคัญของมหาวิทยาลัยนวมินที่จะต้องเดินหน้าผลักดันสู่ความสำเร็จมหาวิทยาลัยนวมินรทราธิราชนีครับเป็นมหาวิทยาลัยซึ่งแตกต่างจากมหาวิทยาลัยอื่นที่มีอยู่อย่างยิ่งจะเป็นมหาวิทยาลัยที่มุ่งเน้นในเรื่องของแก้กไขปัญหาของเมืองโดยเฉพาะทั้งทางด้านสาธ,ปปรสา,ธารณพสาธารทาง,งด้านคุณภาพชีวิตสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของคนที่อยู่ในเมือง เป็นสถานที่ที่มีห้องปฏิบัติการที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่าสามารถที่จะไปทำงานในภาคสนามร่วมกับหน่วยงานในสังกัดของเทมันนครเมื่อนักศึกษาทุกคนจบจากหลักสูตรของมาลายแห่งนี้แล้วนั้นก็จะเป็นผู้ที่สามารถที่จะรู้งานทำงานได้ทันทีที่สำคัญก็คือว่ามาลาัยแห่งนี้นั้นเนี่ยครับจะมีการเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย กับหน่วยงานต่างๆทั้งมหาวิทยาลัยภายในประเทศและมหาวิทยาลัยนอกประเทศเพื่อเอาบุคลากรมาเป็นครูบาอาจารย์สอนแล้วมาทํางานวิจัยร่วมกันแล้วก็นําเอาประสบการณ์ที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาเมืองมาเป็นบทเรียนให้กับบัณฑิตที่จบจากที่นี่นนั้นได้รับการเรียนรู้และก็เครือข่ายที่สําคัญอีกอันหนึ่งก็เครือข่ายในการที่จะทําให้เกิดการโยงใยองค์ความรู้ระหว่างเมืองเทือกมนครกับเมืองต่างๆในประเทศไทย เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยแห่งนี้นั้นก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความครบถ้วสมบูรณ์แบบทั้งทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ทั้งทางด้านการแพทย์การพยาบาลและทางด้านสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนวมินทรทราธิราชขอเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างสรรค์คนรุ่นใหม่ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนามเมืองและพร้อมเป็นต้นแบบในการต่อยอด เพื่อร่วมกันสร้างเมืองที่ดีในอนาคตต่อไป